สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Charoenjit Podcast Prosperous Invest Prosperous Mind เจริญทุนกับ Charoenjit ครับ วันนี้พบกันเป็น episode ที่ 483 episode นี้ก็ไม่ได้มีรายละเอียดอะไรมากนะครับ ก็เพียงแต่จะมา reflect ตลาดหุ้นในวันพุธที่ 3 มีนาคมนะครับ ซึ่ง ปรากฏว่าตลาดหุ้นนี้อยู่ในแดนบวกนะครับ แล้วก็ขึ้นด้วยความร้อนแรงมากๆเลยนะครับ ดัชนีในวันพุธที่ 3 มีนาคมเนี่ยปิดไปที่ 1,543.40 จุดนะครับ บวกขึ้นในวันเดียวเนี่ย 40.04 จุดนะครับ บวก 2.66% นะครับ ด้วยมูลค่าการซื้อขายเนี่ย 118,270 ล้านบาทนะครับ แล้วก็ นักลงทุนมีการซื้อสุทธินะครับ ทั้งต่างชาติกองทุนแล้วก็โบรกเกอร์เลยนะครับ ต่างชาติซื้อ 2,900 ล้านบาท กองทุนซื้อ 3,100 ล้านบาท แล้วก็โบรกเกอร์ซื้อ 3,000 ล้านบาทนะครับ ในขณะที่รายย่อยสวนทางขายออกมา 9,000 ล้านบาทนะครับ ถ้าเราย้อนไปดูตลาดหุ้นเนี่ย ในช่วงก่อนหน้านี้นะครับ เอาช่วงครึ่งเดือนหลังของกุมภาพันธ์เนี่ย เราเพิ่งเจอสถานการณ์ที่ตลาดหุ้นเนี่ย มีการปรับตัวลดลง 4 วันติดก็เจอมาแล้วนะครับ จนลงไปต่ำสุดแถวๆสัก 1,470 นะครับ แล้วก็ขึ้นมา บวกบวกลบๆอยู่แถวๆ 1,500 นะครับ ก็ยังยืนไม่อยู่นะครับ แล้วก็วันก่อนหน้านี้เนี่ยวันที่ 2 กุมภาพันธ์เอง2 มีนาคมเองเนี่ยก็ปิดไประดับ 1,503 จุดก็บวกขึ้นแค่ 2 จุดเท่านั้นเองนะครับ แม้ว่าในเรื่องของสถานการณ์ของ บอนด์ยิลด์อัตราผลตอบแทนพันธบัตร ของทางฝั่งสหรัฐก็ดีของฝั่งบ้านเราก็ดีเนี่ยมันจะชะลอความร้อนแรงลงมาแล้วนะครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้ตลาดหุ้นก็ไม่ได้มี ทิศทาง ที่จะเหมือนกับปัจจัยอะไรที่บวกแรงๆนะครับ แต่ พอวันที่ 3 มีนาคมปรากฏว่าดัชนีบวกขึ้นถึง 40 จุดนะครับ แล้วก็เป็นการบวกขึ้นตลอดทั้งวันนะครับ เปิดตอนเช้านี่ก็เปิดบวก แล้วก็ตลอดทั้งวันเนี่ยมีแรงซื้อเข้ามาในหุ้น ตลอดทั้งวันเลยนะครับ จนทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยบวกขึ้นไปถึง 40 จุดนะครับ ในมุมนี้เนี่ยถ้าไปดูทางกราฟทางเทคนิคเนี่ยทางนักวิเคราะห์ทางเทคนิค หรือว่าพวกที่เขากลุ่มที่เขามีการดูเทคนิคเนี่ยมันก็มองเป็นภาพเหมือนลักษณะของการ break out ถ้าเกิดเราไปตีเส้นกราฟเนี่ยตี trend line เนี่ยทั้ง up trend line แล้วก็ down trend line เนี่ยปรากฏว่ามันเป็นรูปสามเหลี่ยม และการทะลุขึ้นในวันที่ 3 มีนาคมเนี่ยก็เป็นการทะลุกรอบสามเหลี่ยมด้านบนด้วยนะครับด้วย volume ที่มากแล้วก็ด้วยแท่งเทียนที่ปิดเต็มแท่งเนี่ยหลายท่านเขาก็มองว่า เป็นการเลือกทิศทางของตลาดหุ้นนะครับ ซึ่ง ปรากฏว่ามันก็ไม่ได้เป็นไปในทิศทาง แบบที่เราเห็นเพราะว่าเราเห็นว่าก่อนหน้านี้เนี่ย ดัชนีของต่างประเทศเองก็ซบเซานะครับแล้วก็ส่งผลกระทบต่อบ้านเรามาให้ซบเซาด้วยและแม้กระทั่งคืนก่อนหน้าเองก่อนวันที่3มีนาคมเนี่ยจริงดัชนีทางฝั่งสหรัฐก็อยู่ในแดนลบด้วยแต่ว่าบ้านเราเนี่ยพอเปิดเป็นบวกได้แล้วก็ไล่บวกขึ้นมาอย่างร้อนแรงนะครับนักวิเคราะห์ แล้วก็สำนักข่าวต่างๆเนี่ยก็ ให้ความเห็นนะครับสำหรับในส่วนของ มุมมองตลาดที่บวกแรงในวันนี้เนี่ยก็มองหลายๆเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การฟื้นตัวทางเศรษฐกิจนะครับที่มองว่าเมื่อวันสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยทางฝั่งสหรัฐอเมริกาก็มีการผ่าน ร่างเกี่ยวกับเรื่องของโครงการ กระตุ้นเศรษฐกิจขนาดใหญ่นะครับรวมถึงเรื่องของบ้านเราที่ตอนนี้มีการเริ่มฉีดกระจายฉีดวัคซีนนะครับบ้านเรามีการฉีดวัคซีนเข็มแรกกันไปแล้วแล้วก็เริ่มกระจายไปในจุดต่างๆตัวเลขของ ผู้ป่วยโควิดในบ้านเราก็ลดต่ำลงด้วยนะครับแล้วก็ เป็นเรื่องของการเลือกซื้อหุ้นที่อยู่ในกลุ่ม laggard นะครับไม่ว่าจะเป็นหุ้นตัว CPALL นะครับซึ่ง เราก็เพิ่งพูดไปใน episode ก่อนหน้านี้นะครับว่า CPALL เนี่ยราคาหุ้นเนี่ยอยู่ใน เขตต่ำเลยนะอยู่ในแดนต่ำเลยนะครับคือ ตัว CPALL เองตัวอื่นเขาขึ้นกันเนี่ยปรากฏ CPALL ไม่ขึ้นเลยแล้วก็หุ้นในกลุ่มค้าปลีกก็ไม่ขึ้นเลยปรากฏวันนี้ CPALL เป็นหุ้นที่มีการซื้อขายเป็นอันดับหนึ่งนะครับบวกขึ้นมา4บาท25สตางค์ปิดที่46บาท50สตางค์บวกขึ้นวันเดียว 7% ตามด้วยตัว AOT ก็เช่นเดียวกันก่อนหน้านี้ได้รับผลกระทบ เรื่องของโควิดเรื่องของการต้อง subsidize ตัวผู้เช่านะครับ ก็ราคาก็อาจจะอยู่ในแดนต่ำแต่ว่า พอ AOT เนี่ยมีการขยับขึ้นมาตั้งแต่ช่วงที่เราเริ่มฉีดวัคซีนและตลอดทั้งสัปดาห์นี้เนี่ยตัว AOT เองเนี่ยก็บวกขึ้นมา4วันติดนะครับจากเมื่อช่วง ปลายเดือน กุมภาพันธ์เนี่ยอยู่ที่ 63.5 เนี่ยตอนนี้ขึ้นมาที่ 68 แล้วโดยเฉพาะในวันที่3มีนาคมมันก็บวกไป2บาท75สตางค์หรือประมาณ 4% นะครับแล้วก็ตัวอื่นก็ไล่เรียงกันมานะครับหุ้นขนาดใหญ่มากันทั่วหน้านะครับ CPF ปตท. นะครับ แบงก์กลุ่มแบงก์นะครับ BBL KBank นะครับ แล้วก็หุ้นกลุ่มที่มีปัจจัยบวกเฉพาะตัวนะครับไม่ว่าจะเป็น Com7 วันนี้ก็บวกขึ้นมาอีก4บาท25สตางค์นะครับหรือประมาณ7บาทหรือว่าประมาณ 7.8% ขึ้นมาปิดที่58บาท75แล้วนะครับหรือหุ้นสวัสด์เองนะครับที่บวกอีก2บาท25สตางค์หรือ 3.23% เนี่ยขึ้นมาที่72บาทนะครับนอกจากนั้นก็มีพวก IVL MTC หรือว่า คาราบาวนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เด่นขึ้นมาเลยก็คือตัว Synnex นะครับ Synnex เนี่ยบวกวันเดียว5บาท30สตางค์หรือประมาณ 29% ขึ้นมาปิดที่23บาท60นะครับแล้วก็เป็นการบวกแรง2วันติดด้วยเพราะว่ามีข่าวในการที่ไปเป็น partner กับ Delta นะครับในการที่จะ ขายตัวเรื่องของอุปกรณ์ EV Charger สำหรับการใช้งานในครัวเรือนนะครับตัวเดลต้าเองก็บวกขึ้นนะครับ406 บาทปิดบวกขึ้นมา46 บาทหรือประมาณ 12.78% นะครับก็ได้รับข่าวดี เช่นเดียวกันนะครับก็ ตัวตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยตลอดทั้งเดือน มกราคมกุมภาที่ผ่านมาเนี่ยไม่สามารถยืน เหนือระดับ 1,500 ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเดือน มกรานะครับที่ดัชนีปิดไปที่ระดับ 1,466 นะครับ คือตอนมกราถ้าเราจำได้ขึ้นไปต้นเดือนเนี่ยขึ้นไปแรงเลยนะครับแต่ว่าสุดท้ายปลายเดือนหลุด 1,500 มาปิดที่ 1,466 ตลอดเดือนกุมภาพันธ์ก็มีความพยายามที่จะทะลุ 1,500 ก็ไม่ได้ก็ปิดไปที่ 1,496 นะครับแล้วก็ล่าสุดรวดเดียววันเดียวเลยขึ้นมาปิดที่ 1,543 บาท 1,543 จุดนะครับแล้วก็ ต่างชาติกับกองทุนเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยตลอด2เดือนที่ผ่านมาเนี่ยขายกัน ทั่วหน้าเลยนะครับ ต่างชาติเนี่ยมกราขายหมื่นล้านกุมภาขาย 18,000 ล้าน มีนานี่เปิดมา3วันเนี่ยซื้อมา 3,500 นะครับเช่นเดียวกับกองทุนนะครับ มกราขาย 16,000 กุมภาขาย 14,000 นะครับรวม2เดือน 30,000 ขึ้นเดือนมีนาคมมาซื้อ 4,000 นะครับแล้วก็ผสมโรงด้วยโบรกเกอร์ในขณะที่รายย่อยซื้อมาตลอด2เดือนมกรากุมภานะครับ 27,000 กับ 30,000 นะครับ มาต้นเดือนมีนานี่ขายมาเกือบหมื่นล้านแล้วโดยเฉพาะในวันที่3วันเดียวเนี่ยก็ ขายไป 9,000 ล้านนะครับในมุมของ ทางปัจจัยพื้นฐานเนี่ยก็ต้องเรียนว่าเรื่องของ EPS เรื่องของผลประกอบการ ของบริษัทจดทะเบียนเนี่ยจริงๆยังไม่ได้มีการปรับขึ้นมากนะจริงๆแล้วถ้ามองย้อนไปเพิ่งจะกังวลกันไปเองในช่วงก่อนหน้านี้เรื่องของ earning yield gap ที่เราได้มีการพูดคุยกันไปนะครับ ที่ว่าตัว อัตราผลตอบแทนพันธบัตรมีการปรับตัวสูงขึ้นทำให้ส่วนต่างของ earning yield gap มันลดลงเพราะว่าตัว EPS ไม่เพิ่มขึ้นตรงนี้ ก็พูดกันไปนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของโมเมนตัมมากกว่า เป็นเรื่องของการเลือกซื้อหุ้น laggard มากกว่าเป็นเรื่องของการที่ มีแรงซื้อเข้ามา ในหุ้นที่มันก่อนหน้านี้มันไม่ได้มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นแล้วก็เอาปัจจัยบวกเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจเอาปัจจัยบวกในเรื่องของวัคซีนอะไรต่างๆมานะครับก็ดูแล้วเป็นไปในเชิงของโมเมนตัมแล้วก็เชิงของทางเทคนิคมากกว่าที่ มีการ ปรับตัวขึ้นอย่างร้อนแรงในวันเดียวพร้อมกับ volume แล้วก็มีการทะลุในส่วนของ แนวต้านทางเทคนิคด้วยนะครับก็ ต้องไปติดตามกันว่าโมเมนตัมเหล่านี้จะผลักดันตลาดไปได้มากน้อยขนาดไหนถ้าในเชิงของปัจจัยพื้นฐาน นักวิเคราะห์ส่วนมากก็ยังมองแถวๆระดับกรอบ 1,500 ถึง 1,600 อยู่นะครับแต่ว่าถ้าในทางเทคนิคเนี่ยมันก็จะสามารถที่จะค่อยๆไต่แนวต้านขึ้นไปได้นะครับก็ วันนี้ก็ไม่ได้มีประเด็นอะไรมากนะครับเพราะว่าจริงๆตลาดหุ้นหลายๆท่านบางทียังมองอยู่เลยว่าตลาดหุ้นวันนี้ขึ้นแบบงงๆนะครับวันที่1วันที่2มีนาบวกวันหนึ่ง4จุดบวกวันหนึ่ง2จุดนะครับปรากฏว่า พอมาวันนี้วันเดียว40จุดนะครับก็ ส่วนตัวก็เลยขออนุญาตมา reflect ให้ฟังว่าภาพที่เกิดขึ้นในตลาดวันนี้เป็นอย่างไรก็เชื่อว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ วันนี้ขอบคุณที่ติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่ใน episode ถัดไปวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ